สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเดินเที่ยวริมทะเลกันนะคะเพื่อนๆท่ามกลาง <laughs> เสียงคลื่น นะคะ สายลมนิดหน่อยนะคะ หลังฝนตก ช่วงนี้ก็เป็นอากาศ ดีๆนะคะ ที่นี่หาดเจ้าหลาวจังหวัดจันทบุรีนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศรอบๆนะคะเพื่อนๆสวยงามตามธรรมชาติมากเลยค่ะ นะคะพามาเที่ยวนะคะ ที่นี่หาดเจ้าหลาว จังหวัดจันทบุรีค่ะ พูดนะบรรยากาศดีดี นะคะ เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูเลยค่ะ สวยมากๆ ค่ะหลังจากที่พวกเราเช็คอินนะคะที่นี่ Bird Beach Resort นะคะ ก็พักอยู่ที่นี่2คืนนะคะ ก่อนที่เราจะตื่นขึ้นมาแล้วก็ชมบรรยากาศแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศตอนสายๆค่ะ อากาศดีมากเลยนะคะ แต่ก็มีฝนตกมาก่อนหน้านี้นะคะ บริเวณรอบๆชายหาดนะคะเพื่อนๆ ก็ เป็นเหมือนในภาพนี้เลยค่ะ สวยเกินบรรยายนะคะ ความจริงน้ำทะเลก็ใส ค่ะ ค่ะหลังจากเช็คเอาท์นะคะ พวกเราก็เดินทางต่อนะคะ ไป จุดชมวิวเนินนางพญานะคะ ซึ่งก็ได้ทำคลิปวิดีโอให้รับชมไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปสู่สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรตินะคะ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากหาดเจ้าหลาวนะคะ ที่นี่ก็มาถึงแล้วนะคะ รวดเร็วค่ะ <laughs> รวดเร็วประมาณ 6 กิโลเมตรนะคะ ก็มาถึง สถานที่แห่งนี้นะคะ เต็มไปด้วย สัตว์ น้ำนะคะ ทางทะเล หลากหลายชนิดนะคะ ให้ชมกันอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆ สวยงามนะคะ ไม่อาจจะบรรยายได้ว่าเป็นอะไรบ้างนะคะ เพราะว่ามันเยอะแยะมากนะคะ เหมาะสำหรับเป็นการทัศนศึกษาด้วยนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับครอบครัวที่มีเด็กๆนะคะ จะได้มาชมดูสัตว์น้ำนะคะ อย่างใกล้ชิด เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจที่สำคัญคือ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเข้าชมเลยค่ะ สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติ ตั้งอยู่ตรงหาดแหลมเสด็จตำบลคลองขุด อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี เป็นทางเดียวกับไปแหลมเสด็จอยู่ตรงหน้าหาดแหลมเสด็จพอดีนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ก็ชมกันอย่างเพลิดเพลินมากนะคะ สวยงามแล้วก็ประทับใจจริงๆค่ะ ก็เลยเก็บภาพมาฝากนะคะ ท่านผู้ชมและ FC ที่รักทุกท่านคะ ขอให้ มีความสุขในการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ